แง่รู้สึกแย่จัง สามสี่อาทิตย์ที่ผ่านมาใบไม่มีเวลาให้น้องๆในแคนเลย พอดีใบยุ่งๆอ่ะ งานก็ต้องทำ เอาเป็นว่าไปหาของปลอบใจให้น้องๆกันดีกว่า ก่อนอื่นเราก็ต้องไปถามก่อนว่าเด็กๆรักพี่ใบไหม แล้วดูแต่ละคนตอบ หาว่าใบเมาอ่ะ <laughs> ใบไม่ได้เมาไอเด็กพวกนี้นี่ <laughs> เอาใหม่ถามใหม่ รักไหม อ๋อ แล้วดูแต่ละคนตอบน่ารัก น่ารักแบบนี้ก็จัดเคียวไปเลยให้ทั้งแคนสิคะ มีการหาว่าใบแปลกๆด้วยนะ <laughs> ใบไม่ได้แปลกแค่อยากทำให้ อย่างน้อยก็ได้ทดแทนเวลาที่ใบไม่ได้มีให้พวกเขาอะทุกทีเราจะจัดกิจกรรมแคนกันทุกอาทิตย์ไง พอมันไม่มีน้องมันก็ต้องเหงาหรือเปล่า ไหนบางคนที่จะไม่มีตังเติมเพชรอีก เอาเป็นว่ายังไงใบก็รักทุกคนนะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้รักนะคะ